เอา อู้ ถือนี่ ถือสอบ ถือสอบ บ่แม่นถุง บ่มีของ ของย่านใส่บ่พอ เอาถือสอบ เอา สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดี
เอา บ่าวโศกสิได้ลงมือแล้ว เก็บภาพให้งามๆ เนาะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแบบธรรมชาติ ไล่ก็ได้แบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้แบบฟุก <laughs> สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวกิน้อยคนโก้ สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปหน้า เงินที่ใช้ก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทั้งบ่าวกิน้อยเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เนื่องจากว่าฟ้าฝนเนาะ ถือว่าฝนก็ตกต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเห็นข่าวเห็นข่าวนำกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าพายุเข้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าฟ้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจักเล็กจักน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ทั้งบ่าวกิน้อยแล้วก็กับบ่าวโศกเนาะ ก็สิได้ออกมาหาอยู่หากินจักเล็กจักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิไปตึกแหเนาะ หรือว่าตึกแหหาปลาหั้นแหละ พอได้ปิ้งแลงมื้อนี้ ก็ถือว่ากะฝนตกกะน้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้นน้ำมาก ก็คือสิพอได้ปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย จักหีบสองหีบนี่แหละเนาะ อิงตามใส่ว่าบ้านอึดเมืองอยากเฮา ก็ถือว่าตอนนี้กำลังเดินทางเนาะ ไปกับบ่าวโศก บ่าวโศกกะสิพาไปเอาปลาส้มแกง เพิ่นว่าปลามันตื่นน้ำเนาะ หลังจากที่ว่าฝนบ่ได้ตกหล่นเนาะ เดี๋ยวบ่าวกิน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหม่องสิไปตึกเนาะ เอา ทางบ่าวโศกก็ย่างก่อนแล้ว ทางบ่าวโศกก็ข้ามขัวเนาะ ขัวเฮาหม่องเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิลงพุ้นแหละ สิลงไปเอาปลาส้มแกงก่อนมื้อนี้ ย่างไปนำกัน เลาะไปนำกันมื้อนี้ สะพานไม้ไผ่ หรือว่าขัวไม้ไผ่เนาะ ถือว่าน้ำกะสู่ห้วยสู่ฮ่องมื้อนี้ หลังจากที่ว่าฝนบ่ได้ตกหลายมื้อหลายเว็นนะ โยนใส่ 2-3 วันก็ถือว่าจนดินเซาะเจือนไปพอสมควรเนาะ มื้อนี้ก็ต้องพ่อใหญ่เตียวออกมาเฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังมื้อนี้ พาไม้ตอกขอกตามื้อนี้ ถือว่าคอกไก่ก็ของบ่าวตุ้ยก็ถือว่าสำเร็จเนาะ เป็ดไก่เอาเข้าขังแล้ว ก่อนสิลงหาปลาก็เก็บภาพงามๆ ก่อน รอบๆ เนาะ อยู่คอกไก่คอกเป็ด มื้อนี้ก็ถือว่าฟ้าแจ้งจักหน่อยมื้อนี้ แต่ว่าเมฆอยู่หัวภูยังครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ตอนนี้บ่าวกิน้อยก็กำลังเดินทางไปเอาปลานำบ่าวโศกก่อนบัดนี้ เดินทางไปฮอดกกแข้งพุ้นแหละเนาะ เดี๋ยวมอสิฮอด บ่าวกิน้อยจะสิถ่ายเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ย บ่าวโศกสิพาหาปลามื้อนี้ เพิ่นว่ามื้อก่อนเพิ่นเอา 3 โล 4 มื้อนี้สิได้บ่พอโล 4 มื้อนี้ ได้อยู่บ่บ่าวโศก
ตามสภาพ
อิงตามสภาพเพิ่นว่าพี่น้อง บัดมื้อสิเฮ็ดคักๆ ว่าบ่ได้บ่จักเนาะ หนองบัว หมากบัวเฮา ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเนาะ เตรียมใจจดใจจ่อแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็ถือว่า อิงใส่สภาพฝนเฮาก็ถือว่าเอื้ออำนวยความสะดวกให้พอสมควรมื้อนี้ ก็ถือว่าสิได้หาอยู่หากินนำแน่เนาะ แล้วก็สองมาก็สิได้เก็บภาพงาม ภาพบรรยากาศงามๆ แน่ มาฝากพ่อแม่พี่น้องมาต้อนเนาะ หลังจากที่ว่าห่างเหินกันไปหลายมื้อหลายเว็นเนาะ หลายมื้อเติบ เกือบเข้าเป็นทิตย์พุ้นแหละเนาะ โอ้ เข้าก็จะแกล้งเด้อ บ่อยากงามปานใดเข้าก็ดี ถือว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ สงสัยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ บ่าวโศกเนาะ เข้านา น้ำอัดได้นี่ หัว ปุ๋ยดีนี่ก็คือว่าได ก็พอได้กินได้ยาหั้นแหละ นาบ่ดี ปุ๋ยบ่ดีนี่คือว่าโลด เข้าเหลือง เสียแฮงตัวเองเฮ็ดหั้นแหละ เดินมาตอนนี้ครึ่งทางแล้ว สัมภาระเฮาสิ่งของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าเอากระสอบพุ้นมาใส่ <laughs> คาดกะว่าครึ่งสอบนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันมื้อนี้ ถือว่ามากับวิชาการเพิ่น หรือว่าวิชาเฉพาะเพิ่นเนาะ แม่น เพราะว่าเพิ่นแก้วเพิ่นถิ่นเพิ่นเนาะ บ่าวโศกนี่ ถือว่าการหาปูหาปลาเพิ่นกะ ถือว่าเพิ่นกะคล่องแคล่วแน่กว่าบ่าวกิน้อยเนาะ บ่าวกิน้อยล้นๆ เทื่อลงห้วยลงฮ่อง เพิ่นกะสิชำนาญกว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นฮู้แก้วฮู้ถิ่นฮู้ปลาสิขึ้นมาดินวังพุ้นแหละ ฮู้ฮอดปลาสิมาชมวังชมเวินพุ้นเนาะ คันบ่าวกิน้อยมากะหัว กะได้อยู่พอป่นพอแจ่ว ถือว่าภารกิจเฮาก็หลายอย่างอยู่ บ่ทันได้ลงมือเฮ็ดกับบ่าวโชคนี่ หนึ่งก็ว่าสิไปใส่เบ็ดกบก็บ่ทันได้ไป อิงใส่ฟ้าฝนชลประทานนะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดกบ แล้วก็ไปงมกบเนาะ ก็บ่ทันได้ไป เก็บผักหักหน่อก็บ่ทันได้ไป เก็บผักหักหน่อไม้เนาะ ก็ถือว่าเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแก้งแล้ว ถือว่าก็ตึกนำหัวไฮ่ปลายนาเฮานี่แหละ โอ้ น้ำมื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวกิน้อยให้เบิ่งพี่น้อง น้ำ ป๊า มาฮอดแล้ว ป๊า ขณะนี้น้ำป่าไหลหลากพี่น้อง โอ้ เอา วิธีการของบ่าวโชคสิเฮ็ด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอา อู้ ถือนี่ ถือสอบ ถือสอบ บ่แม่นถุง บ่มีของ ของย่านใส่บ่พอ เอาถือสอบ เอา สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดี
เอา บ่าวโชคสิได้ลงมือแล้ว เก็บภาพให้งามๆเนาะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแบบธรรมชาติ ไล่ก็ได้แบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้แบบฟุก <laughs> ถือว่าบ่แม่นการเฮ็ดคอนเทนต์ใดๆเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าการลุ้นนำกันโลดแหละพี่น้องเอ้ย ได้บ่ มิด สงสัยเขามาเอาก่อนนะบ่จัก เอา เฮ็ด เฮ็ด ปลาในห้วยในฮ่อง ไผหมานก็ตึกไล่เนาะ ไผบ่หมานก็ถือว่าบ่ได้ เอา การบานของเพิ่นถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง ถือว่าจบหลักสูตรแท้ๆแล้วจังบานได้นี่เนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าชมคลิปบ่าวกิน้อยเนาะ แต่ต้นจนจบ หรือว่าแต่ต้นจนฮอดปลาย ก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวกิน้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าทางบ่าวกิน้อยก็เป็นช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าผู้คนพ่อแม่พี่น้องก็บ่ทันฮู้จักพอปานใดเนาะ ถือว่าทางบ่าวโชคก็ลงมือเต็มที่พี่น้อง จัดไปบ่าวโชคจัดไป เป็นกำลังใจให้เนาะ ถือว่าบ่ได้ลงก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นว่า มื้อนี้ เป็นจั่งใดคือว่ามิดจีดี มิดจีดีอยู่ มื้อนั้นข้อยมายังได้หลายเติบหลายมื้อนั้น สองหีบสามหีบมื้อนั้น มื้อนี้อย่าสิว่าได้ว่าบ่ไล่พวกหีบนี่ โหดไล่มากับมือโปรแท้ๆนี่ สิบ่ได้เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งจักโตสองโตเนาะ เพราะมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้ทั้งบ่าวกิน้อย แล้วก็บ่าวโชค แล้วก็ลูกหลานแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ วิถีชีวิตการเป็นอยู่หาอยู่หากินเนาะ บ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวกิน้อยก็เชื่อว่าเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกคนก็คือสิเคยผ่านจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าการหาอยู่หากิน ซอกหาอยู่หากิน ถือว่าแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหว่านลงน้ำ ถืกก็เอา บ่ถืกก็เอา <laughs> ถืกก็เอา บ่ถืกก็เอา แม่นบ่พี่น้อง หรือว่าถืกก็เอา บ่ถืกก็บ่เอาเนาะ มื้อนี้ก็วิวงามๆ ธรรมชาติงามๆ คือว่าบ่หมานจักโตมื้อนี้ เขามาเอาก่อนนะบ่จัก เอาลุ้นไปนำกันพี่น้องเนาะ การหว่านของเพิ่นก็ถือว่าหว่านแตกคู่เม็ด คู่บาด หากบ่เจอ ว้าย มันสิบ่ได้เปลี่ยนมือใหม่แล้วบ่ <laughs> คันบ่าวโชคบ่ได้นะ สิเปลี่ยนบ่าวกิน้อยนะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ น้ำต้น น้ำต้นแก้งเพิ่นว่า เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวกิน้อยสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งแต่ต้นจนจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ต้นจนฮอดปลายพู้นแหละ ลุ้นนำกันว่าสิได้จั่งใดเนาะ เพราะว่าปลาอยู่ในห้วยในฮ่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นปลาเลี้ยงเมี้ยน บ่ตีแหละตัวนี้ได้หรือบ่ได้เนาะ เพราะว่าทุกคนมาซอกอยู่หากินก็จะได้เบิดทุกคนหั้นแหละ บ่มีไผดอกเนาะพี่น้องเนาะ อยากเมือเปล่า อยากเมือมือเปล่า บ่มี นี่ นี่ห้ามสัตว์ใส่บ่นี่ ลัดลงไป เจอบ่ ปกติบ่าวโชคว่านี่ ไล่อยู่หลายเติบ หลายจะเอากระสอบมาใส่นี่ ปกติบ่าวโชคว่าบัดมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือว่าบ่ได้เนาะ ย้านพี่น้องเห็นนำบ่ว่าได้ปลาหลายนี่ ຖືວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າການຫວ່ານແຫຕຶກປາເຮົານີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ທັນໄດ້ຈັກໂຕພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຖືວ່າກໍຕຶກໄປກໍຫຼາຍບາດແລ້ວເນາະ ຫຼາຍສິບບາດແລ້ວກໍວ່າໄດ້. ໂອ້ ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳໃສໆເຢັນໆເນາະ. ໂອ້ ອາບບາດໜຶ່ງເດ້ ຄືຊິມີແຮງຍ່ວຍໆ. ມື້ນີ້ກໍກຳລັງເຫັນແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າຝົນກໍຕົກຫຼາຍມື້ແລ້ວ ຝົນຕົກຫຼາຍມື້ ຝົນຕົກລິນລົງເລື້ອຍ ຫຼາຍວັນບໍ່ເວັ້ນວ່າງ ຫົນທາງທ່ຽວປຽກເປື້ອນ ຫຼາຍແທ້ແຕ່ຂີ້ຕົມ. ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມື້ງາມຍາມດີເນາະ ໄດ້ມາເກັບພາບງາມໆ ທຳມະຊາດງາມໆ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ວ່າໄປທຳງານເນາະ ຢູ່ເມືອງຫຼວງເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານນອກຄອກນາເຮົາດົນນານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າມີເວລາກໍມາຢ້ຽມບ້ານໄຮ່ບ້ານນາເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ບ່າວກີນ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງຝາກຕ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມີແຕ່ຖ່າຍຄລິບງາມໆ ທຳມະຊາດງາມໆນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສົ່ງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເປັນແຮງຈິດແຮງໃຈ ພໍໄດ້ມີກຳລັງໃຈສູ້ງານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຖືກເລກຖືກເບີເບິດທຸກໆຄົນເພິ່ນວ່າ. <laughs> ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າປາເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ພໍໂຕ ມີແຕ່ວ່າລຸ້ນເອົານຳກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມາເອົາປາຊົມແກ້ງເນາະ ຖືວ່າແກ້ງນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ພໍໂຕເນາະ ກໍຍັງຊິມີແກ້ງໜ້າ ບ້ານບ່າວກີນ້ອຍເອີ້ນແກ້ງເນາະ ຫຼືວ່ານ້ຳໂຕຕາດ <laughs> ເຮັດ ບ່າວໂຊກເຮັດ ເອົາ. ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ພໍໂຕ ຖືວ່າໃນຮອບປະຫວັດສາດເນາະ <laughs> ຮອບປະຫວັດສາດທີ່ວ່າການມາຕຶກແຫບໍ່ໄດ້ພໍໂຕເນາະ. ບຸ້ຍ ບຸ້ຍ ເອົາປາຫົວແກ້ງເບິ່ງຈັກບາດ. ໂອ້ ແມງຂີ້ໜ້າ. ເອົາ ລຸ້ນໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຈຈົດໃຈຈ່ອຢູ່ບ່າວກີນ້ອຍກໍດີ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍມາໄກພໍສົມຄວນເນາະ. ບໍ່ເຈີພໍໂຕເນາະມື້ນີ້ ຖືວ່າແກ້ງນີ້ກໍຜ່ານໄປ ບໍ່ເຈີເນາະ. ມີແຕ່ເຮົາຊິໄປແກ້ງເທິງໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ ແກ້ງທີ່ວ່າເຄີຍຫຼໍ່ລ້ຽງແກ້ງນັ້ນເນາະ. ຖືວ່າຕຶກບາດໃດກໍພໍໄດ້ບາດນັ້ນແກ້ງນັ້ນ ແຕ່ວ່າແກ້ງນີ້ນີ້ຖືວ່າຊິຟ້າວແລ້ວແກ້ງນີ້ ຟ້າວແນວໃດ ຟ້າວບໍ່ໄດ້ພໍໂຕ.
มีบ่ มีบ่ มี ติดอิมซิมเด้อเนาะ โอ้ บ่าวโซก็ถือว่าบ่เคยจักเทื่อ บ่นาบานปานนี้บ่ได้ ไปลุ้นนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกแก่งหนึ่ง ไปลุ้นนำกันอีกพี่น้อง ไป บ่าวกิน้อยจะว่าไปไล่หรือบ่ไล่ก็ลองเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันสุด ขุดให้มันถึงเนาะ อีหยังก็ดี บ่ฟ้าวท้อเนาะ ได้ตัวเดียววะฮะ <laughs> ปลาตาบอดติดตัวเดียวฮะ แก่งหนึ่งถือว่าบ่ได้ปลาพอโต <laughs> ไปแก่งสองบาดนี้ ไปลุ้นนำกันเนาะบาดนี้เนาะ เอา มื้อนี้ถือว่าแก่งนี่ถือว่าฟาว บ่ผ่านแหละ แก่งนี่บ่ได้พอโต ไปย่างไปแก่งสองบาดนี้ ไปแก่งสองแก่งสามบ่ได้ก็บ่ได้ สิบ่ได้บ่ พอปิ้งเนาะ พอป่นจะได้จักหน่อย เดินไปต่อแก่งสอง เพราะว่าช่วงนี้ ยามนี้พอได้ตึกปลาแต่นำแก่งเนาะ คันแก่งหนึ่งบ่ได้ก็ไปแก่งสอง แก่งสองบ่ได้ก็ไปแก่งสาม บ้านบ่าวกิน้อยเอิ้นแก่ง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่แก่งอีกพี่น้องกันบัดนี้ ภารกิจหาปลาเนาะ ภารกิจหาปลาของบ่าวกิน้อยในมื้อนี้นี่ก็ถือว่า ก็หามาปลามาไล่ ตึกแหมาไล่ก็ประมาณอยู่สองแก่งเนาะ แต่ว่าปลาบ่หมาน มื้อนี้ได้ปลาประมาณอยู่ บ่หีบ ไล่บ่หีบหนึ่งครับ ได้ปลาห้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอกอยู่หากินก็ถือว่าลำบากเนาะ ถือว่าเป็นนำน้ำหลาย คันน้ำบกนี่คือบ่าวกิน้อยมาแต่ละเทื่อนี่ก็คือสิบ่พลาดเด้ บ่าวกิน้อยมาแต่ละเทื่อก็พอได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย ก็พอได้เก็บภาพบรรยากาศเนาะ ความสวยสดงดงามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กะทุกภาคส่วนกะคือสิดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวกิน้อยก็ยังดีใจที่ว่าได้ออกมาถ่ายเก็บภาพงามๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ถือว่าก็ขอมกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ ทุกภาคส่วนที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกิน้อยเนาะ แต่ต้นจนจบ แต่ต้นจนจบ เว้ายากเว้าช้าเนาะ แต่ต้นจนจบ หรือว่าแต่ต้นจนฮอดปลายเนาะ ก็ถือว่าขอมกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ ถือว่ามาฮอดนี่เนาะ ทั้งบ่าวกิน้อย แล้วก็ลูกหลาน แล้วก็ทั้งบ่าวโซกก็สิขอกลับเมือเฮือนเมือซานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายสุดนี้ทั้งบ่าวกิน้อยก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแต่กล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีนะบ่าวโซ สบายดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปเนาะ เอาลูกหลานสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าวกิน้อยเด้อพี่น้องเด้อ